ไม่ต้องเรียกน้ำฝนว่าคุณครูนะคะ เพราะว่าน้ำฝนเองไม่ใช่ครูนะคะ เพื่อนๆ อยากจะบอกว่าคลิปที่น้ำฝนได้ทำในช่อง Numfonchannel นะคะ เป็นคลิปที่น้ำฝนเรียนรู้แล้วก็อยากจะนำมาบอกเล่าให้เพื่อนๆ ที่เจอปัญหาเดียวกันได้เข้าใจได้ได้เรียนรู้ได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน ได้แก้ปัญหาไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับช่องทางการกดติดตามของน้ำฝนเองนะคะในในทางเพจของ Facebook น้ำฝนก็จะมีอยู่หลายเพจนะคะ อย่างเช่นน้ำฝนจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็จะมีเพจ น้ำฝนบุญเรือน อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ Facebook หลักนะคะ แล้วก็จะมีเพจ อีกทั้งสามเพจนะคะ ก็จะมี เอฟ ซี น้ำฝนแฟนเพจ Numfonchannel แฟนเพจ แล้วก็อีกอีกหนึ่งเพจนะคะ คือช่องอน้ำฝนบุญเรือนแฟนเพจนะคะ สามารถไปกดติดตามให้กำลังใจน้ำฝนได้นะคะ หรือว่าจะกดติดตามช่อง YouTube ของน้ำฝนช่องนี้ได้เลยนะคะ ก็น้ำฝนน้ำน้ำฝนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปของน้ำฝนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ เวลาน้ำฝนลงคลิปก็ฝากกด ติดตามกดดูกดไลค์ให้หน่อยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ